สวัสดีครับ เอามาครับผม
ไงน้ำจิ้มหมูกรอบก็มี
นี่เราจัดหนักจัดเต็มนะครับ นี่จักเมนูหยังล่ะครับผม คิดซื้อบ่ออก มีหมูกรอบ มีไข่นะครับ แล้วก็หนังไก่ กินข้าวนำกันครับผม ครับเต็มเต็มคำ
บักแตงก็มีตะหนุนบ่เอา
หืม
บักแตง
มาส่งนะ ไม่นะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดก็มีคือบ่เอามาจิ้ม
นี่ใส่แล้ว ราดเลย ครับ แจงน้ำ ไข่เอามึงไข่ โอ้ยน้ำมาพอดีเนาะ เขากินมั้ยล่ะ
เชฟงงมาเว้ยทุกคน
ว้า
เชฟงงมานี่ ไม่อยู่กัน นี่ไงกับข้าวพ่อ
เพิ่มเจียวเจียมหน่อย เพิ่มเจียวกระเทียมเจียมเจียวครับ กระเทียมนี่นะกระเทียมสด
หมดแล้ว
ครับ ใส่กระเทียมเจียวไปด้วย ว้าว
อือหือ
สุดยอดเลย
ไม่ได้ยาวขนาดนี้
ก่อน
อันนี้มันคิวแบบแต่ละที่เฉยๆเออ
คำโตๆ ไข่ครับ ขอบคุณเชฟอ๋อยนะครับ
สองคนอย่างกับเนี่ย จะไปไหนดูหนัง ดูหนัง
หนังไก่ต้ม
เออดูก็ดูหนัง บอกว่าเออแค่นี้แหละเขาไม่อยากคุยแล้วเขาขอไปดูหนังนะ พูด โอเค พูดสิ พูดแค่นี้แหละ เขา
อ๋อฝนจะมาอยู่ล่ะ
ไม่คุยด้วยแล้ว
เริ่มขึ้นอยู่ล่ะ
ไปดูหนัง
ดูหนังเรื่องอะไร ข้าวครับข้าว
เคยกินข้าวเขาไม่เคยว่า โอเคแค่นี้แหละ เขาไปเอง บ๊ายบาย ไปกินข้าว
หมูกรอบกับหนังครับ หนังไก่
ย่างไปที่บ้าน
เดี๋ยวจะกินนะครับพี่น้อง กินนำกันครับ นี่เด้อ ไผบ่มีแนวกิน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ คอมเมนต์กันเยอะๆครับผม ฝากช่องหน่อยๆนะครับ Tharika Story จะได้ครับเป็นกำลังใจให้นำนะครับเด้อ จะได้ลงคลิปอีกเรื่อยๆ แซ่บขนาด แซ่บขนาด หมูกรอบเฮา ขอบคุณครัวอ๋อยนะครับ
ติ๊กต็อกบ่ล่ะ
แป๊บแดง ถ่ายคลิป อิ่มฮอดแลงครับบัดนี้ อยากนำบ่ อยากนำบ่ สุดยอด ครับ ความในใจเลยครับ เห็นหมูกรอบแล้ว บ่ย้านอ้วน <laughs> ชิ้นสุดท้ายครับ ราดน้ำฉ่ำๆ อยู่ อื้อ หอมกันแห้ง ยังกรอบยังนุ่ม บรรยากาศท้องฟ้าครึ้มๆ ครับ นั่งรอถ่าไปฮับลูก 4 โมงแลง อีก 4 ชั่วโมง นอนตีลังกาสักสามตื่นนะฮะ อันนี้ก็ฝากติดตามนำเด้อ กินนัวไปแซ่บ เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับผม อันนี้ครับ บ๊ายบาย